สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 13.6.1 ออกมาเพื่อแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบใน iOS 13.6 เวอร์ชันก่อนหน้าครับ โดยเป็นการแก้ไขบั๊กสำคัญที่ผู้ใช้หลายคนพบหลังการอัปเดต ซึ่งเพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ครับ การอัปเดตล่าสุดนี้บน iPhone SE รุ่นแรก ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากน้อยแค่ไหน จะมีให้เหวอให้ตกใจเหมือนผลลัพธ์ใน iPhone 6s Plus หรือไม่ เราไปทดสอบไปชมผลลัพธ์พร้อมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 13.6.1 ตัวเต็มบน iPhone SE ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดเดียวครับ ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย สลับจากเวอร์ชัน iOS 13.6 เมื่อเทียบกับ iOS 13.5.1 ผลลัพธ์สลับกันเหมือนการทดสอบบน iPhone 6s Plus เลยครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลยครับ แต่โดยรวมๆเวอร์ชันนี้ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมากครับ แต่ที่น่าห่วงคือแบตเตอรี่ เพราะผลการทดสอบบน iPhone 6s Plus แบตสูบฮวบๆเลยครับ เราไปลุ้นไปดูผลลัพธ์กันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone SE ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าแบตเตอรี่ใน iOS 13.6.1 ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นโดยใช้ไป 8% เหลือ 92% ในขณะที่ iOS 13.6 ใช้ไป 7% เหลือ 93% ใช้เพิ่มขึ้นอีกนิดครับ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนที่ทดสอบบน iPhone 6s Plus ครับ การอัปเดตเป็น iOS 13.6.1 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วยังทำได้ดี แต่แบตเตอรี่สูบเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพื่อนๆที่ใช้ iOS 13.6 แล้วพบบั๊กอัปเดตกันต่อได้นะครับ แต่ถ้าไม่พบบั๊กอะไร รออัปเดตเวอร์ชันใหม่ก็ได้ครับ เพราะเวอร์ชันนี้สูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น สัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันอีกทีครับ จะมีเวอร์ชันอะไรออกมาหรือเปล่า มาเมื่อไหร่เรามาทดสอบและมาดูผลลัพธ์กันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ